ผู้จัดการครับผมต้องขอโทษนะครับพอดีว่าลูกของผมไม่มีใครไปรับที่โรงเรียนนะผมเลยต้องรีบพามาที่ทำงานก่อนนะครับผมขอโทษนะครับ
พาไปรอที่ห้องรับแขกไป
ครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ครับครับ ไปไม่ต้องกลัวนะ
นี่คุณพิมพ์คะ คุณมัวแต่ไปทำอะไรมา คุณไม่เห็นหรือไงว่าลูกน้องในสังกัดคุณเป็นยังไงบ้างอะ กฎบริษัทก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ยังมีหน้าจะพาลูกมาที่บริษัทอีกมันใช่เรื่องไหม นี่คุณเห็นบริษัทเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กนักหรือไง
เอาหน่าคุณนิ่ม นี่มันก็เหตุฉุกเฉินน่ะ คุณก็หยวนหยวนหน่อยไม่ได้หรอ
เหตุฉุกเฉิน อะไรคือเหตุฉุกเฉิน ฉันเห็นหลายครั้งแล้วนะ ที่เอาเวลางานออกไปรับลูก แต่ครั้งนี้เกินไปปะ ถึงกับพาลูกมาที่บริษัทเลยเหรอ
เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ย เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบเอง
คุณพิมพ์ ฉันก็ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีหรอกนะ แต่อยากให้คุณจำไว้ว่าที่นี่คือบริษัท ไม่ใช่สถานสงเคราะห์เด็ก
น้องถิงถิงพี่กลับมาแล้วจ้า
นี่ พวกคุณมัวทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่รู้เหรอ ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาทำงาน
เออฉันไปซื้อสมุดระบายสีกับสีให้น้องถิงถิงแถวนี้เองค่ะ
เอามานี่มา แล้วคุณน่ะ กลับไปทำงานได้แล้ว ไงจ๊ะ น้องถิงถิง
ขอโทษนะคะที่ทำให้เสื้อน้าเปื้อน
เสื้อน้าเหรอ เสื้อนะได้ยินคำขอโทษของถิงถิงแล้ว จะต้องให้อภัยแน่เลย ไม่เป็นไรหรอก อืม พี่คนสวยเขาซื้อสีกับสมุดมาให้ เดี๋ยวถิงถิงวาดรูปรอคุณพ่อนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณนิ่มครับ ว่าแต่คุณมาหาผมถึงที่มีอะไรหรือเปล่าครับ
รีบเก็บข้าวของและกลับบ้านไปได้ละ
เรื่องแค่นี้เองนะครับทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
ใช่ แบบนี้มันเกินไปมั้ยคะ
นั่นน่ะสิ ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้
คิว ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงไม่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจล่ะ
พ่อคะดูสิคะหนูวาดรูปแม่สวยไหม
สวยสิลูก ถิงถิงอ่ะวาดรูปเก่งอยู่แล้วนะ
ถิงถิงเก่งจังวาดรูปเบแม็กได้ด้วย
นี่ไม่ใช่ใบไม้ค่ะ นี่คือแม่ของหนู วันนั้นพ่อพาหนูไปดูแม่ แม่หนูใส่ชุดอย่างนี้ค่ะ พ่อบอกว่านั่นคืองานที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นถ้าหนูโตขึ้นหนูต้องเป็นเหมือนแม่ให้ได้ค่ะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณนิ่ม
เอาเหอะ ยังไงฉันก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไรสักหน่อย
คิว เป็นพ่อคนเนี่ย ไม่รู้จักเอาใจลูกเลย อ่ะน้องถิงถิง ขนมคุณน้าฝากให้เอากลับบ้านนะ รับไว้สิ
ขอบคุณค่ะ
คิว พาลูกกลับบ้านได้แล้ว คุณนิ่มเขาเป็นคนเซ็นให้ด้วยตัวเองเลยนะ แล้วต่อไปเนี้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เราไม่เจอฉันอะลากับคุณนิ่มโดยตรงได้เลยนะ
ถิงถิง ขอบคุณ คุณน้าเขาสิ
ขอบคุณค่ะ
จ้า หนูถิงเป็นเด็กดีนะจ๊ะ อยากกินอะไรอีกไหม เดี๋ยวน้าพาไปซื้อ
คิว ต่อไปนี้ถ้ามีอะไรให้ช่วยอะบอกพวกเราได้เลยนะ สู้ๆ